แกงอ่อมนะคะแกงอ่อมมื้อนี้มามามา ค่ะเรามาตำเครื่องแกงกันก่อนนะคะอันดับแรกซึ่งเครื่องแกงก็จะมีพริกสดนะคะพริกสดนี้แล้วแต่ความเผ็ดนะคะใครชอบน้อยก็ใส่นิดหน่อยนะคะแต่จุ๋มศรีเป็นคนชอบกินเผ็ดนะคะแกงออกมา จุ๋มศรีใส่25เม็ดนะคะ พริกสดค่ะ อันนี้คือมะกรูดนะคะมะกรูดนี่เอาไปซอยก่อน อันนี้คือข่านะคะข่าแล้วก็กระเทียมค่ะ หอมแดงนะคะหอมแดงซอย ขาดไม่ได้คือตะไคร้ค่ะ เด้อ นะคะมาลงมือตำก่อนค่ะ จะมาทำให้ละเอียดนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะบ้านเราค่ะ เห็นไหมคะ ตำให้ละเอียดนะคะ แต่จุ๋มศรีจะขอตัดคลิปนี้ไปเลยนะคะว่าตำละเอียดแล้วเป็นยังไงนะคะมาดูกันค่ะ ไก่นะคะจุ๋มจะทำอ่อมไก่จุ๋มก็จะใส่ไก่ลงไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วอันนี้คือเครื่องแกงนะคะอันนี้คือจุ๋มศรีตำละเอียดแล้วนะคะก็ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะเอาพอหยาบๆนะคะเห็นไหมคะ จ้ะเรามาใส่เครื่องแกงกันเลยนะคะ อันดับแรกเราจะมาผัดเครื่องแกงก่อนนะคะแกงอ่อม โอ้ย สีสันอลังการมากเลยค่ะดู <laughs> แดงใจวายค่ะ ค่ะ ซึ่ง เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะเราใช้น้ำปลาร้าค่ะ ผัดให้หอมนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เพราะเราจะผัดแค่ให้เขาหอมเครื่องแกงนะคะ ผัดไก่ให้หอมก่อนนะคะหอมปลาร้าค่ะ หอมนะคะ ดูนะคะสีสันอลังการนะคะคือจุ๋มศรีเป็นคนชอบกินเผ็ดนะคะ ก็เลยอาจจะใส่พริกเยอะนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะแดงมากเลยค่ะเราจะมารอให้ไก่เขาหอมก่อนนะคะ ไก่เริ่มหอมแล้วนะคะเห็นไหมคะสุกแล้วค่ะ ก็ไม่สุกมากเท่าไหร่นะคะเราจะเอาแค่ให้ น้ำปลาร้านะคะกับพริกแกงนะคะเข้ากันนะคะ เข้ากันแล้วเราก็จะมา อันนี้คือใส่น้ำลงไปนะคะนี่คือน้ำล้างครกนะคะ ที่จุ๋มศรีโขลกเครื่องแกงนะคะเสียดายนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วตามด้วยนี่นะคะคือมะเขือนะคะมะเขือจุ๋มศรีปาดแช่น้ำเกลือนะคะ กับ นี่คือมะระขี้นกนะคะจุ๋มศรีชอบขมค่ะเพราะฉะนั้นจุ๋มศรีจะไม่ลวกนะคะจะใส่แบบสดๆเลยค่ะเพราะจุ๋มศรีต้องการความขมของเขานะคะขออนุญาตใช้มือนะคะล้างแล้วนะคะล้างแล้วค่ะ จุ๋มศรีลงครัวนี้จุ๋มศรีล้างมือก่อนทุกครั้งนะคะ ปลอดภัยใช้ได้ค่ะ เชื่อมั่นเลยค่ะ แล้วก็เราจะมาผัดใส่กันนะคะ ก็คือรอให้เขา หอมให้เข้าๆกันนะคะ เห็นไหมคะว่าสีเริ่มสวยแล้วนะคะเนี่ย เริ่มสวยแล้วค่ะ แล้วเราจะมาปรุงรสนะคะเราจะมาปรุงรสด้วยผงชูรสค่ะ ผงชูรสนี้คนชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะชอบมากก็ใส่ให้เยอะๆมันจะอร่อยมันจะนัวนะคะแต่สำหรับคนไหนที่ ไม่ค่อยชอบนะคะก็ใส่นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยรสดีนะคะสัก1ช้อนโต๊ะ <laughs> ต่อด้วยเราเพิ่มนะคะน้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะคะเพราะเมื่อกี้เราใส่ไปแค่คั่วนิดหน่อยนะคะส่วนรสไหนที่คุณชอบคุณสามารถใส่ไปได้นะคะ จุ๋มศรีนี่มีหลายรสมากค่ะแล้วแต่อารมณ์ค่ะ บางวันก็ใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ บางวันก็ใช้แบบเข้มข้น บางวันก็ใช้แบบเข้มข้นน้อยค่ะ เราจะมีนะคะสูตรไหนเป็นสูตรไหนสำหรับปลาร้านี่ก็จะเป็นแบบเป็นอ่อมก็จะมีชนิดอ่อมนะคะ แบบส้มตำก็จะมีชนิดแบบส้มตำนะคะ อันนี้รอให้เขาเดือดสักหน่อยนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะเริ่มเดือดแล้วเห็นไหมคะเห็นไหมคะเริ่มเดือดแล้วเอามาชิมกันก่อนมาชิมกันก่อน โอเคนะคะชิมก่อนจ้า เผ็ดค่ะเข้มข้น โอเคใช้ได้แล้วต่อไปนี่คือผักชีลาวนะคะ ผักชีลาวเราจะมาใส่ตบท้ายนะคะ วันนี้จุ๋มศรีไม่มีใบแมงลักนะคะ ปกติเนี่ยแกงอ่อมมันต้องใส่ใบแมงลักนะคะ แต่จุ๋มศรีอยู่เมืองนอกค่ะ โอ้ยหาใบแมงลักยากหลายค่ะ เข้าใจบ่ค่ะ คนที่อยู่เมืองนอกก็น่าจะเข้าใจนะคะ <laughs> หายากค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ โอ้ยของไทยก็ไม่ค่อยเข้าค่ะ เข้านะคะ แต่แพงค่ะ จุ๋มศรีก็จะใส่ตามภาษาจุ๋มศรีนะคะเด้อ มีหยังใส่ก็ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว นี่พ่อแม่พี่น้อง มาแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ งามแล้วค่ะ จุ๋มศรีเบิ่ง แกงอ่อมนะคะ มื้อเนี่ยจุ๋มศรีเฮ็ดแกงอ่อมจ้า อ่อมใส่มะระด้วยนะคะ แกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมมื้อเนี่ยมามามา อ้าวสุกแล้วค่ะคุณอาโอ้ย แกงอ่อมนี้เราอย่าใส่น้ำเยอะนะคะ เราจะใส่แค่น้ำขลุกขลิกแค่นี้นะคะเนี่ยค่ะ เพราะเราจะมากินกับข้าวเหนียวนะคะ ส่วนมากแกงอ่อมนะเขาจะกินกับข้าวเหนียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาตักข้าวรอเลยนะคะ ควนหุงๆเลยค่ะ คุณนะโอ้ยเมื่อกี้ชิมแล้วโอเคนะคะ ใช้ได้นะคะ เอ๊ะแซ่บแซ่บมานะ มากินกับกันจ้า ถ้าคนไหนชอบมะเขือให้มันเละๆหรือว่าสุกๆหน่อยนะคะ เราก็ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ พยายามให้มะเขือมันสุกนะคะ แต่จุ๋มศรีชอบเคี้ยวนะคะ ก็คือจะเอาเท่านี้นะคะ จะเอามะเขือไม่ค่อยสุกนะคะ เนี่ยค่ะมะเขือจุ๋มไม่ค่อยสุกนะคะ แล้วก็มะระเหมือนกันนะคะ จุ๋มศรีอยากให้เคี้ยวได้นะคะ ก็เลยจะทำเสร็จแล้วทานเลยค่ะ เพราะว่าจุ๋มศรีไม่ชอบให้มันแบบอ่อนๆนะคะ หรือว่าเละๆนะคะ ก็คือจะแบบกินแบบให้มันคลุกคลิกค่ะ